ไปดิพาอ้วยพี่น้องมาเบป็นอาจจะเอิ้นลุงแล้วนะบ่เอิ้นอ้เลยลุงคำป่าลุง,ลลง,ลงจักปีล่ละ,ะโอ้ยเอิ้นเอิ้นลุง,าลงกายไดเอิ้นลุงพออ่เอเฮายังบ่หอดเนลุงคำป่าแล้วเฮาซาป่าปี่หร<า>อเด็กตัวน้อยสิ

ขายยาให้คนเลียดอยู่ใกเลยรงานงานีรงานนึงทงานเีย,ดเดยงเจลุงมาพี่น้องมาลุงเป็นอ๋อนี่ลงเอาพืนขวนไม่ลงละป่าเอ,อ้ตัวใหญ่วะเ <c oughs> <c oughs> ป็นปลา้อตัวนั้นเห,ะะอนอหรอวะอมกรบอ,อ ค้าแค้นนะสนองวันเดียวบันตรนไม่เห็นให้มันโดนเนาะแต่ว่าตอนเอาสิกิดสบายเจ้าหนาวเออเ็ดี3คนบัแต่ก็เอิ้นเขาไปกันกินเนาะกันเล่หลายเนาะโอ้อยูคนละป่าอ๋อเจ้าอยู่สะพานทองป้าเดี๋ยวป่าเต็นพี่น้องดูป้าป่าเต็นบังลายโอ้ จักเมื่อละนี่นลงเห็ดไปนี่ประมาณยูเดือนนึงเหรอฮึม,มาเบ่งพี่น้องสิไดลาลายไปนี่อา้าที่สองปอืยังยังมีขนไม่หลเนาะกั้กงไมเอาปดบไนี้ซัมสิปปุันบุีก้างไม้เนี่สิไดลายู ปิ้งไฟานี่ยิงงจนเปิดโตเลยวะดังไฟเลยโม,มดังไฟปิ้งไงวะมนี้ปิ้งอยู่นี่ปิ้งวะมเือบผม,มอยงไ่ได้แยงวะ่ได้กีบยบานใส่เดียวนะมีโมคูดดังไฟเนาะขักลยเอาลรขขาว เคลื่อนปลาอย่างเงี้ับนี่อันนี้มุ้งเสือเด้นี่นี่นะตัวนี้นี่ลงเปิดใช่เดแบบนี้นี่นะปลาอย่างโอ้ปลาสร้อยปลาสร้อยเขาเป็นกระบอกนะกระบอกเหบ่ปลาสร้อยอันนี้เลยอันอันนี้เขาห้องปลาปลาไส้ตันใช่ปะโมเมนต์วะยินรู้อะนี่ของว่ปลาไส้ตันอันนี้เขาห้องปลาสร้อยหลังขนบ่ปลาสร้อยประมาณนี้ อันคืออยู่ใต้เขาบอกคอยอันคอนปลาส้อยปาลาหลายๆนะต,ต,ตัวตั้งกันไนะแม่นวะบุคือกันวะตัวแบบสีปลาส้อยหลงไตหน่อแบบชี้ตัวเมื่อกี้บุคือกันวบะบัวบุคือกัน<อ>ตัวนั้นปลาส้อยหลังคนตัวนั้นชีแซ่บกว่าต,วตัวนี้ปลาสร้อยอแถวห้องห้องปลากระบอกปลากระบอก บอกปลาพวกแขกไปนะปลาหลายๆนะพี่น้องปลาไหลไม่กลองเลยอันนี้สิงมมอกกว่าม้มตัวใหญ่จุบ่ะตัวใหญ่จุบบาทหม้มตัวใหญ่แล้วัม่นีอเลยปลาโน้อยสิคือบัดเดียวกันเมื่อเลยรแล้วเบิดหลยเต็มละกล่องเกือบเต็มไปแล้วเนี่ นี่เส้นปลาอย่างนี้ปลาคือพือปะทูนี่นะโอ้ซื้อกันเอา้องาเกินปะทูปะทูน้ำของนี่ค่ายปะทูเลยนี่เจ้าห้องปลาสองเราลืมไปเลยบทนีกสามบป่านี่มันแสีบเดม ่อนนะเนาะ,นะกินมันมปลาหนองของเสียบสุดมันดีแล้ลาบีมันนั่งขายกันรู้ห้าหสิบคนวะไปประมาณเนาะเบิ่งเต็มโอ้ปลาปล่ปเลยทวิดกับไปเบิ่งเลยไปเบิ่งเขาว่านแล้วก็จากว่านนะมันนะซีเห็นเขา อยู่นะั้นอยู่นั้นแคมข้องแน่จะซ่วงเันตึกกระดุ่งเันแล้วก็ไปแถวครัวซุกน้อยแถวอย่างกับครัวทัดหลวงเขาก็หวานส่วนหนึ่งกันหวานยำยำพุ่นตกปลาพุ่นไป,ไปเต็มอันนี้ก็ไปหวานเือกันนึงก็ไปหวานทั้งนกันแ<ม>ห,ห่ก็วิราชแห่ที่เนาะลายอยู่ไนะอันนี้เคยปลาอย่างปลาขาวเมื่อกี้นี้ปลาขับของปลาขับของ แต่คือยู่บ้านเฮามันบ่ค่อยมีป่านี่นะบ่คือกันเนาะป่าก็ได้เนาะแต่ละแม่น้ำม,มันบ่ค่อยคือกันแต่ละท้องถิ่นพูดกันเอื้อนกับบุคือกันนี่ซิว <laughs> ป่าคือกันบ้านเฮาลประจาดหลายนะงูตัวประจัจป่าส่วนหลายมันอยู่ป่าห้วยป่านั่นนะแต่ก้างหลายป่านั่นแต่ปลาคิงไปอย่างนี้หู้เนาะโอ้ <laughs> ลาบแซ่บได้ปลาคิ่งอะ อะไรแถวนี้มันไม่ค่อยมีมีแตอยู่แถวเหนือยู่อยูย่วนห้วยอยู่อย่างเที่ยวเที่ยวสินะป่านะั้นเที่ยวๆนั่งแบบเที่ยวๆคือเคยได้ป่าเคยได้ป่าใหญ่สุดบ่ป่าใหญ่สุดจำไหนลุงเคยได้เจ็ดรูปป่ายางปะตรงไปทเนีๆโอ้ได้ยี่ห้อเด้ เขาเคยได้ประมาณนั่นสองสามโลนาแค่นนะเซเบตออาเซนเซเงิน,งนพ่อเขาได้ลไดไดเลยได้ส,สิบปลายโลสาวโลขาได้ลงไปมึงแคมของโอ้ยมึงเขาไหลมองมาปาป่างยามนี่ต้วสัมผัสมือฝ่ามือแมนเราก็ไปเบิร์ก่น,นึงป้าหลายลอี ในมองนี้ได้ดีนะครับขว่านส้วงมันก็ไม่ได้เป็นส่วง,นนง,งเหมือนกันอั้นก็ได้จังหวะนี้มืดนี่ก็ปลาน้อยด้แบบนี้ปลาปากน้อยตัวซามสามนิ้วนี่นะพี่น้องเบิ่งปลาปลาลุงแหละเว้นอายนะ <laughs> งงว่าเป็นไงไไโอเคพี่น้องต่อยพี่สาว